โอ้กบเขา่ามาหนี่พี่น้อง,ไง,ไง,ไงเนาะสนใจเพิ่นฮิวนะวันนี้แต่ละคนเขายต้องมาเวฮั่นเล่าทุกมือพี่น้อง,ไง,ไง,ไงเลยเนาะมาได้มาได้เพิ่นกระเาเพิ่นกระเป๋าใส่อีกพี่น้องเลยพิธีได,ด,ด้พีเพรา,าพีเดี๋ยวพิทั๊บกระโดงมาพี่ทีเด้ตาเค็งพี่น้องเลยเนาะมี ของขสุดพักเนาะแล้วก็แล้วแต่ผู้มักของกินขึ้นอยู่กับผู้มักพี่น้องเห็นเนาะเจลถึงว่าเจลเนี่ยนี่เป็น เนาะพี่น้องเลยทักทายกันสบายดีนะพี่น้องสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิร์ตกุศุสุคนพี่น้องเลยยินดีต้อนรับขาสูซองของวายาวมันลาอีกรอบหนึ่งพี่น้องเลยเนาะแต่คือมาตอนค่ำค่พี่น้องคือเกาเนาะมาเก่ามาประมาณเจ็ดโมงพี่น้องเลยมาให้พี่น้องกินขาวน้ำกันคือเกาเนาะเดี๋นี้มันเป็นยากคือเกาพี่น้องเลย สบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีสบายดีเนี่ยเราเรียกให้จะไปย่อมเขาโยบสบายดีเด้อพองเดสบายดีสบายดีเนาะเมื่อยพี่น้องเลยโดยเจมเบอร์โคมาทานก๋วยเตียตาพี่น้องเลยเนาะแต่คือมาหอดตอนค่ำๆเนาะสบายดีเรื่อยสะไปดีอีกแล้วอะไรดีคือเกาพอ สวัสดีทังเมฆครัวเพื่อนพี่้องเนาะคร้หาข่าวหานกินให้คมือพี่้องเลยวัสดีสวัสดีบะเจ็บะยังยังอะสุกพักฮะสุกัก้าบะี่สุกพักเนกคนสุกสุกพักสุกพักส่เคยกินลเคือเงไเคยกินสมาเคือเอ้าสมทบอัน กินน้ำกันคุได้ให้ใหกินน้ำกันน้ำกันแ่แบงแบงเลยนแบงเข้ามาบดีพันปุยกินปลาขอยัดยากินปลาในในปาสีเข็ดแบบปาสีเข็ดลาเผ็ดก๋วยกก๋วยก๋วยยังก๋วยยังได้กินอยู่ก๋วยปลาระไบ่ปันใดรอกข่ยบ่อบปันใดนะกินอยู่แต่กับกับบ่ปันใดนะนายบัด สชินมากคิชนาปิ้งไลกว่าพวกปลานา,า,า,าสุดพักเพียงนเนาะเจาเมซีบ่านุง่งพี่้องเลยหาข่าวห้าหน้ามากินตได้อนดเนาะธรรมดาธรรมดาแบบนี้เนาะแกะมาแอมือัน็กก็นนั่โอ้โหคอยตื่งใจเจ้าเลยปลาเค็งนี่เบาจิบ นี่จะสไปคนตู้แทนเพรพอที่กับไม่เลยเนาะสมทบสมทบมาหนเออสมทบสมการมาดีมเดีด้วยด้วยสมทบเยสมทบอันนี้แมนยังมแ้งแ้งนนันหกหนาเ็โอ้โหตกเข่ามานพี่น้องเนา สนใยเพิ่นฮิวนะวันนี้แต่ละคนที่เข่าเยอะเยอะดิวันนี้โอ้โหฮิวเนี่ยนั่งรอทากันอยู่เออมาลงอยู่คนเดียวดิเงาบ่เงาเลยที่ข่าแต่เดียวเป็แสดงตั้งแต่ไปด้เปิแสดงเนาะเงี้ยเลื่อได้เงี้ยท่าอยู่โอ้ยไซโน่เออมาดีทรงบอกอยู่เนาะโดยทรงอยู่เผนว่าทายรู้เด้อเออแสดงไปนไปว่าไปเสร็ เพราะว่ายางเบาติเต,ย,ตยเราไม่ได้กินตาไงมือจำพวกกินแต่ว่ากินน้ำกันก็ได้บม่ได้แตกนะเนาะส้นถ่วยเลยนะนะกระนอกจะเปลกเอาโอ,โอโกรีดนี่เนี่ยนะทั่นเนะี่ยสองครัวแล้วพี่น้องเลยเนาะ โอ้บ่เลยแล้วอีหล่าเอ้ยโหเฮือนข่อยเฮงคักกูนี่ว่าบ้านนอกเฮือนข่อยอยู่วันนั้นมันยังบ่ขอลอกข้ลอยือยังบ่แล้วนะแม่นเฮือนพวดอกเข้านําสิอันนี้บ่ข้าก็ติดอนีเลยอันนี้บ่ใ่เอาอบ่หมดได้แต่ว่ายงเายแม่่าพดแงป้าไนะเออว่ามีเหลาเาเด้บ่มีเหลาเมียดยแงคนละบ่อนเดียวกคกินไดย ตอนนั so ้นป็นยังตัวไหนต่มเมบ้าตัวทางล่างนั่นเดียวกันบ้าโอ้ตุมเข็มบ้า่วยตุมเข้มมันต้องข่าวเจ้าเนาะองนข่าวเจ้ามือไห่กินข่าวเจ้ามือหเทียุข่าวเจากินบัดนะอย่างการบริษัทบริษา ุ้งขเจ้าอ๋ตุนเต็มถวยเียร์ไหมเนาะต้มมี่แนี้ก็ซีโปเต็มะเตม้ามาคืนนี่กะต้มมี่เคลียร์มาคืนบุ๊ดบุ๊ดฝนตกยับเห็กินข่าวมาเนี่ยเีดินไน้นะฮะยันกินบกันบออไว้ก่อนก็ได้แล้วทำมันบุดแล้วจังจังอบใช่เยเอนนายอมมาแล้วแล้วเอาไรแล้วไป เต็มกันยมมั้ออกมาเลยไปไปมาเลยข่าได้ไต้องมาเวหานเล่าทุกมือพี่น้องเลยเนาะเวบ่ได้าเวบ่ได้เพิ่นกระบาเพิ่นกระบ้าใสอีกพี่น้องเลยพิธีได้พิธีเพราะพ่ธีหรือพิทตั๊บไปเข้มาพิทีได้เออเป็นี่สีิต้เลยโอ้พิธีหรือพิทตั๊บตรงเนี้ยไปมา น้ำเนี่ยครับบอดี้ทำไมน้ำเน่ยเด้าทีกแข่งละเลยอาการบอดี้ป่ะทำไมน้ำคอยกับเชียวเพือกันมาเนี่เพราะว่าตื่นมากมือเช้านี่รู้สึกว่าเจ็บคอใช่เลยเออแข่งคนในไอ้นนี่เขาแข่งบ้านนี่แข่งคนเม่นะเนาะสะโพกฉังว่าเขาจังเจ็บคอแต่บอเบาลี่เขาแข่งเหี้ Ô đi cặp bảo chếp nồng đơn nè. ờ ờ người bị hại chịu chồng nó chếp hiểu mấy người chồng mẹ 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 มาานเนี่ยฮะบอไปซื้ใตังที่นี่ังรุ่นไหลอยเยฮะนไ้งกันบต่อไปไปไหใหญ่เนาะหยาไหมใหญ่ยาน่ยนะเก็บไปเลยแกกินกินกิน

เพิ่มคือว่ารบางเงาซื้อเพิ่มอีกโอ้ยสำนีลกระเบื้งเป็นเก้งใจนะพี่น้องโดยซื้อมาเป็นเก้งไกมานุ่งมาหนุ่งเป็นทีเก่งใจกินน้ำการกินน้ำการสมทบกันเลยบุเรือดิบุเรือบุเรือบุเรือวันนี้นนี้ผมมีเรืออ้ยเนาะป้ากระด่ง อยย่ตัวไหนะอืมาไหมปลาไม่กิาอยุ่มอดีกด้อจงบายเก่วะจงบายเชิวมากินเขานะจงบกินข้าบายเด้อพี่เ้ลงเ้ยจะเร็บหน้าบูนะลยแขนด้วด้วด้วยมาเแขนกินเลยเน้ะ คืนนี้บอกมีคืนนี้เป็นกัน่เรียบร้อยแล้ว่ะจ๊อกินแล้วกินแล้วเพราะว่าคนโต๊ะดี้คืนนี้เนาะกินข้าวหรอมาเดินเลยคิดคิดคิดมาเอามาขยับเข้ามาขยับเข้ามา ปลาเค็งพียงงเนาะมีสุกพักเนาะอวก็แล้วแต่ผูมักของกินขึ้นอยู่กับผู้มักพีงไงเนาะเจลเถิงบ่เจลนี่ี่ไปเถิงบ่เิงเอาเอามาแบ่งเอาซองบ่แจลจนเกินปลาจมันเลยวยมันเป็นยังบ่อะไระสบายนะบ่บ่ หนึ่งนาทีศูนย์คนเอาอ่ยด่จัหนาทีศูนย์คนไนะนี่เดีเเบิ่งเบิ่งนะอืมโอเคอืมบ่อบุญนี่ัจตัดใจเจอไปเนี่านี่เด้มาผักเคยกินอยู่ปะ

หน่อยใจอีกอไข่โอ้ไข่นะ,ะเขียงไข่ตัวนีอ้อืมอืมนาอเีของเห่น่ะเขียงไข่เพียอ่ะอืม,อม,อม,อม ก่นก็ใหญ่ฮะครับเนาะที่บ้านยกหญ่ป่้นะมากินไข่แม่งขึ้นมากเลยเนาะทั้งกินทั้งไข่หมดเ <laughs> ดี๋ยวจบเดี๋ยวจบน้อแมวเดีนยม้าเดตื่น,นอ,อ่โอคอืม,อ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 ม chị đẹp à lôi à lôi mèo nhìn nó bri nhìn đi sừng hàn mèo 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 đây. mèo mèo mình mèo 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 đó Rồi bảo viên mà Bảo viên Một khóc à Như điên Tèo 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 Mà chết bữa mày Thế em không phải à <laughs> เต๋อเต๋นดังมันเลยเนาะครับตะเข่งคำบุเดินน้องนิงมากินข้าน้ำเนาะมาเลยปน้องนิงก็่าเลบปไอเบียววะ ทำจน,นเนื่อะมาแล้วใช่ป่ะาวย่อยมาเด้อมาแล้วเขานอนได้ป่ะเนี่ยนอนเหรออิ่มเพ,พราะโล่งเพราเนียวมันหับกวนแล้วเนาะจับมันนะไม่เป็นไรจับเลย

ทางว่าจ้ะเสร็จแล้วถูกเพักะอาหารพื้นบ้านนี่เนี่ยจะได้กินั่งปลาเตะป่าเข่าเงยนู่นสั่งปลาเตะป่าเดี๋ยวปลาให้มดตายก็จริงไงไม่คือแล้วเตะป่าจะได้อยู่ เงครกินหอดปาเสีงเอาเลยสีพ่นมาร้วคบมาเลยปากเงหรือเปล่า <kalk> เห็นตีคอมเ็นอบ้นี่บ้างารมเสียงเนี่ยปาคอปาเขีงเดินหกพนตกออกม่ปั๊มีลูกเขียงปากคอคอไหนปาเงอ

ตั้มหุงเนาะหมูับตับ้มือนดมดนหนึ่งอืยากอยากดูเปรี้ยามาเขียงมัดบ่ออามาเปรี้ยเงมาลูกค่บาเลมเรือแล้วสองปิงป้งนึงนปิ้งน <c oughs> ึงทุกปิ้งหรอุบปิเดียวช่อร บ่อเั้ทอดข้าทอดบ่อนะบ่อทอดนทดาจแซขอด้มจงไปเ่ยบ่นี่บอจริับจงไปบอจงไปเดือพีน้องเด้อจงไปเด้อคืมีหลายไทยซับแต่บินเขาอยู่กับ ออะไมักอ๋ออามันมีจักชนเผาหน่ยเพาะหูอีกป่บอเก็บได้ีับอันละลาวยังอ๋อีกเกลีย้าชนเผาอของน้องน้องลาจจกคสัวนว้วยแะ้วก็เว้นนน่ลืมนะของเวน,เนโบเมนจะดิบเนาะโบเมนจะจมจะจมบะ กระตุ้นกันอยากตางอืมต้นเป็นบ่เข่าทั้งวัเจ้าใจย่ยังจ้าเด็ดอือของน้องต้องตุนกับโมเมนต์โมเมนต์โมเมนต์เล็ดแล้วก็จั่วใช่ไหมจ้ะจั่วใช่จะ่ว้จ่จะใช่บ่บ่งกระไรเสยเนาะน้ำัวยเนาะปสาเี่ยบ่อือซาเลียงเนี่ย Just sai Just sai Just sai Bạn dù đi gì đấy Buy a nghiêng nữa Mày được dù dài lúc nào dài. Mày được dài mọc. Mày được dài mọc dài. Mày được dài mọc dài. Mày

เพื่นไหนกินข้าวอีมแต่กระแมนกับเพื่อรับเมื่อนอนอีกพี่น้องนเนาะคิดว่ามือมือมอ,อ,มอ,มอื่นมอบบอดีเหนื่อยอะไรเนี่ะเนาะสวัสดีนะคิดกัมเบิลประมาณนะัอนแหละคิดว่าเพื <laughs> ่อนว่าเนาะตก็แต่ยังบ่ได้บอกบ่ได้กล่าวกันที่บอ มีแต่ว่ามา่สิบสองบุญในทิบซ่่บุญในสิอบุญในป้าแล้วิก็เลยเสเมือก่อนพี่น้องเลยเนาะไปกินข้าวกินน้ำกันก่อนเลยสิพี่น้องเ้อขอบคุณขอบคุณนายู่ดีไม่เฮงทุกทุทานเนาะยู่ดีไม่เฮงเปิดกุศลสุคนพี่น้องเลยเนาะ้อบแมนจงไปจงไปจะดน้าไหนกินน้ำได้เนา ไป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 ด้ไปเลยไปอยเงยจะเงยจะอยู like ่ในกิจเนาะจะ